พ่อ
นี่
พินพ่อทินนะครับ
เลขดับมัน
ครับนี่เลขดับคุณผู้ชมนะฮะเลขดับเนี่ยเลข
เลขดับเลขดับ
เน้น 96
ดับของ
มีตัวไหนแน่ก็ครับเอาอีกรอบเบิ้งเลขดับ
เด่น 96เด่น9กับ6นะครับ
14
41ก็ดับ
41ก็ดับ98
ครับ
ก็ดับ
แต่ว่างวดนั้นเขาบอก816มันไม่ออกเห็นมันถึงเลขดับ <laughs> เลขบ้านโจมศรีน่ะ
ทำยังไงแบบนี้เนี่ย
ไม่เข้าเหมือนกัน
เขาซื้อเขาลงทุนกันไปเยอะแล้วนี่98กับ
ทำไมลงทุนเยอะแล้วนี่
941นี่
ถ้าออกก็เขาก็เก่งอาจารย์เขา
เออ
เก่งกว่าอาจารย์
อาจารย์เก่งเนาะโอเค
อาจารย์ผมดับผมก็ว่าอาจารย์ผมเก่ง
เออ
ถ้าอาจารย์เอา
ก็อาจารย์ใครอาจารย์มันเนาะ
อาจารย์ใครอาจารย์มันเนาะ
มันสูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันแล้วก็แล้วแต่ อย่างว่าเนาะ มีโอกาสได้ทั้งสองทาง
แต่ว่าเลขเพิ่นน่ะแต่งวดก่อน6 6 7ไปเห็นบ่ดับ
อืม
มาดับงวดเดียวแล้ว16บ่ออกเลยถึงเลขดับออกสิงวด16มาออก11 811
อืม อืม โอ้98เลขดังสำนะ98เนี่ย
98 ดัง
ดังคักได้พอ
ดังมีลอตเตอรี่มีขาย
ดังคักอยู่แต่ว่า
98 ดังคักครับดังทั่วประเทศเลย
งวดนั้นก็ดังคักคือกัน
อ่า
งวดอัน16อ่ะ
อืม
861อ่ะดังคักอีหลีงวดก็ดัง
อืม
ดีพ่อทินนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้มาวันก่อนนะครับ ญาติธรรมแล้วก็ FC หลายๆช่องนะครับสอบถามพ่อทินไม่ว่าจะเบอร์โทรไม่ว่าจะอะไร แล้วก็แอดมินทุกท่านนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับว่า โทรศัพท์พ่อทินมีไหมแล้วเลขที่พ่อทินนี่มาแล้วเลขไหนที่จะเข้าและเลขไหนที่จะดับ นะครับเดี๋ยวนี้เรามาถามกับพ่อทิน เอาเป็นเรื่องโทรศัพท์ก่อนเอาพ่อทินมีโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่มี
นะ
ยืนยันไหมพ่อ
ยืนยันแล้วพ่อ
ยืนยันแล้ว
ยืนยัน
อันนี้
ว่าของแฟน
ของแฟน
ครับ
อ๋อมีแต่ของแฟนเนาะพ่อเนาะ
มีแต่ของแฟน อ๋อ
ของตัวเองมันหายเอาให้ลูกชายไปเที่ยว
เอาวันนี้สงสัยจะได้แน่แหละโทรศัพท์ถ้าเข้าเต็ม
ก็ยังบอกแฟนช่องว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมาเนาะ
ครับ
บอกอย่าเพิ่งโทรมาเพราะพ่อพินก็อย่างที่เห็นเนาะอย่างที่เห็นแกก็ไม่แข็งแรงนะครับ
ครับแกก็
นะครับผมดูเนาะ
ผม FC แฟนช่องที่สอบถามเรื่องเบอร์โทรมานะครับพ่อพินแกมี
ครับผม
โทรศัพท์อยู่แต่เป็นอีกเครื่องหนึ่งของแฟนนะครับผมแล้วก็ไม่สะดวกในการรับสายที่เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยเบอร์โทรได้นะครับสำหรับ
ของแฟน ของแฟนใช้ของแฟนอยู่
FC แฟนช่องที่ขอเบอร์โทรมากับหลายๆช่องในทีมงานของเรานะครับผมก็ พินก็บอกแล้วนะครับอย่างที่พ่อพินบอกนะครับผมว่ายังไม่ให้โทรมานะครับผมยังไม่โทรมา
ครับถ้าโทรไปก็จะเจอเบอร์แฟนเนาะ ไม่ใช่เบอร์พ่อพินแล้วก็พ่อพินอาจจะไม่รับเนาะพ่อทิน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราหวงเบอร์โทรของ
ไม่ได้รับ
ไม่ใช่ครับนี่ยืนยันจากปากพ่อทินเองนะครับส่วนเบอร์ที่แอดมินแต่ละช่องลงไปนะครับเป็นเบอร์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับไม่ใช่เบอร์พ่อทินนะครับก็
พ่อเนาะ
รอพ่อทินได้โทรศัพท์ก่อนเนาะ งวดหน้าถ้าตัวเลขเข้าพ่อทินได้แน่นอนครับโทรศัพท์ พ่อทินยืนยันอีกครั้งครับว่าไม่มีโทรศัพท์เนาะ
ได้ไหม
ไม่มีโทรศัพท์
ครับผม
ใช้แต่เบอร์แฟนแล้วก็เครื่องของ
ใช่แต่เบอร์แฟนครับ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่พ่อทินไม่ให้เบอร์ไปเพราะว่าเป็นเบอร์แฟน
ครับ
ถ้าพ่อทินให้เบอร์ไปแฟนก็จะด่าพ่อทิน
เพราะว่า
เพราะว่าไม่ได้หลับได้นอนนี่เรื่องจริงเลย
มันไม่ได้ติดอยู่น้ำผมมันอยู่น้ำแฟน
ครับอยู่นำแฟนด้วยนะครับเนี่ยยืนยันชัดเจนแล้ว
กลัวเขา จะว่าใครโทรมา
ก็จะแจ้งพ่อทินอีกทีหนึ่ง
ครับ
ยืนยัน
ยืนยันแล้ว
ยืนยันครับ
ครับยืนยันเบอร์โทรของพ่อทินไม่มี
ไม่มี
โอเคโทรศัพท์ก็ยังไม่มี
มันไม่มีเลย
แต่ก่อนมีไหมพ่อทิน
ก็รอ
มี
มันเป็นยังไง
มันหาย
เอาให้ลูกชาย
เอาให้ลูกชายไป
ให้ลูกชาย
ลูกชายเอาไปเที่ยว
เอาไปเที่ยวก็
ทำหาย
ทำหาย
อ๋อ
อ๋อหลังจากนั้นก็ติดต่อจาก เอาโทรศัพท์แฟน
ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้ก็แจ้ง FC ทุกช่องเลยนะครับช่องออนซอนถิ่นอีสานช่อง คนกับช้างช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องบ่าวอีสานทิศแก่นนะครับเบอร์โทรที่เห็นในคลิปนะครับเป็นเบอร์โทรของแอดมินนะครับไม่ใช่เบอร์โทรพ่อทินนะครับ
แล้วพ่อที่ขาพ่อเป็นแบบนี้เป็นอะไรครับ
รถชนครับ
รถชน
อ๋อ
ชน
รถ
อุบัติเหตุ
เมื่อนาน
อันนี้
อุบัติเหตุ
แล้วเนาะ
เกิดอุบัติเหตุเนาะ
อ๋ออันนี้ขาพ่อทิน อ๋อก็
ก็ได้ตัด
อ๋อขาพ่อทินก็เสียไปข้างหนึ่ง
ครับ
มือ
โอ้
มือแล้วมือเหรอครับผม
มือก็เหมือนกัน
มือในมือเป็นไงครับผมมือ
มือก็ไม่สะดวกเนาะ อืม
อ๋อมือก็เสียอีกข้างหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับผมส่วนพ่อทินก็นะครับรถโดนรถชนนะครับขาก็เสียไปข้างหนึ่ง
ก็ เลขที่บัญชีก็มีเนาะ
ครับมือก็
เลขที่บัญชีมีนะครับถ้าอยาก
มือก็ ไม่แข็งแรงนะครับผม
ช่วยพ่อทินนะครับถ้าจะโอนมาก็โอนมาตามเลขบัญชี
นี่ครับ
ที่จะโชว์หน้าจอให้ดูนะครับ
นี่ครับเลขที่บัญชีพ่อทินเดอร์เนี่ยซูมกล้องเลย
อืม
กล้องตีขาเดี๋ยวจิ้มให้ผมหน่อย จิ้มให้ผมหน่อย นี่ครับผม
บอกเลย
นะครับเลขที่บัญชีนะครับผมสำหรับ FC แฟนช่องนะครับผมนะครับเลขที่บัญชีไทยพาณิชย์นะครับผม407 156 1740 ทินคงโบราณนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับย้ำอีกทีนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม407 156 1740 ชื่อทินคงโบราณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมที่อยากจะร่วมทำร่วม
ครับ รวม
สมทบทุนนะครับช่วยพ่อทิน
ช่วยพ่อทินเนาะ
ช่วยพ่อทิน
นะครับผม ครับ
นะครับเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับไทยพาณิชย์ 407 156
ครับ ก็ ให้โชคดีก่อนเนาะ
ครับ
1740 ชื่อบัญชีทินคงโบราณ
ให้โชคดีก่อน เราจะช่วยพ่อทินนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวต่ออีก
ก็แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าอยากจะช่วยพ่อทินส่วนเบอร์โทร ตอนนี้ยังไม่มีนะครับพ่อทินยังไม่มีเบอร์โทรนะครับ
เอาเบอร์ ครับคุณผู้ชมเบอร์โทรพ่อทินไม่มีนะครับ อันนี้คือเลขบัญชีนะครับ หน้าจอไว้ดูนะครับผู้ชมโอ้ทำไมกล้องไม่ค่อยชัดเลยนะ
ตัวเลข
ครับไม่ค่อยชัด
แล้วตัวเลขยังเหมือนเดิมไหมครับ
ตัวเลขมันยังเหมือนเดิม
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับคุณผู้ชม
เหมือนเดิมเนาะงวดนี้เหมือนเดิม
ที่พ่อให้เนี่ย
ครับ
สูตรคำนวณของพ่อเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ตัว
ก็มี46
ตัวเก้าได้เขียนไว้ป่ะครับอยู่
46
69
69
69แล้วก็ 94
เลขบัญชีนะครับคุณผู้ชมนะครับ
9 90 91 ครับ
เลขบัญชีไม่ค่อยชัดนะฮะ หน้าจอผม
แต่ว่าเลขตัวหน้า4664ให้กลับกับ9669
9669คือยืนยันตัวเดิมเนาะ
ครับ
ของพ่อทินตัวเลข คำนวณ
สูตรเดิมอะ
สูตรเดิม
สูตรเดิมงวดนี้ได้ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงละ
นะครับไม่เปลี่ยนแปลงตัวเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
สูตรเดิมพ่อทินยังมั่นใจตัวไหนครับมั่นใจตัวเดิม
มั่นใจตัวเดิม96กันละ
96
96ตัวเดิมเลย
ครับ 9669เหมือนงวดก่อนเนี่ยแหละผมให้แต่เนิ่นนะผมไม่เอาเลขคนอื่นมาลงด้วย
ใช่
เดี๋ยวว่าดูทูบไปก็เอาเลขคนอื่นมาดูผมไม่ใช่แบบนั้นผมทำเองเลย
แล้ว
ทำเองเลย
พ่อพอดีมี FC หลายคนเนาะถามว่าสูตรที่พ่อเฮ็ดนี่ คลิปที่แล้วบอกว่า ปีที่แล้วผิดอยู่งวดเดียวคือ32หรือ23ผิดอยู่งวดเดียวปีนี้8งวดติดแล้วนะครับ8งวดติดแล้วอันนี้ให้พ่อทิ้งยืนยันนะครับว่า แมนอีหลีบ่นะครับ
แมนครับ
ครับแมน 100% นะครับว่าถือมาตลอดนะครับ
ถึงมาตลอด
ถือมาตลอด
ปีนี้8งวดติดยังไม่เคยผิดนะครับงวดนี้งวดที่9
ตี เฮ็ดมางวดนี้งวดที่เก้าแล้วครับ
ครับ
งวดที่เก่ายังไม่ผิดเลย
ครับ ว่าครับ
โอ
ขาดมันสิผิดกับสิผิดงวดนี้
้ โอ้ย
โอ้ยไว้
ว่า
ว่าจังสั้นเนี่ย
สั่น
จังซั่นเนี่ย
<laughs> ผมมั่นใจขึ้นว่าสิถือกลางผมว่าถือบน
อ๋อครับ
ต้องได้ตัวผมมา96กันละอาจสิออกลาง
96
ถ้าบ่เข้าข้างล่างก็ต้องเข้าข้างบน
69 กับ 6ครับ
96ก็ยังอีกนะ
นะครับ
มันได้เข้าตัวนึงอยู่แล้ว
ตัวเดียวบ่พอที่มักหลาย
ครับ
พอทินมัก96
บางหันผมว่ามักหาเก้าเก้าหามันซื้อบ่ได้บางหันมันถือกันกับเลขบ้านจุ่มสี
อ๋อ
กับเลขกัน หลวงปู่ซี่ปะขาวบ่
ครับ
กับหอปู่ตาบ่
อ๋อ
บ้าน
ตัวเลขนี่บ่ได้ลอกมาจากสำนักใดทั้งสิ้นนะครับเป็นตัวเลขที่มีสูตรคำนวณเองนะครับสูตรคำนวณเอง
บ่ครับ คือ กำนันเอง
เรามีคนถามอยากรู้ว่า ตัวดับบ่นี่พ่อตัวดับมีตัวใดแน่เนาะ
ตัวดับงวดบางหันมัน
FC เพิ่นถาม
ก็ออก3อยู่ดากคือกันเนาะ งวดก่อนมันก็มี14กระดับคือกัน5 50กระดับ83กระดับ47กระดับ มันก็เลยออก39งวดบางหันครับ ตัวดับมันงวดนี้มันกระดับ3คือกันเพราะว่า3อยู่ดาก ดับ74ก็ดับ3 38ก็ดับ05ก็ดับ14ก็ดับครับ มีเท่านี้ เอา
เลขดับงวดนี้ป่ะครับ
ครับแต่ว่า
ครับ
พอยืนยันอีกรอบเดียวบ่
มีจักโตครับไล่เป็นโตไปเบิ่งครับ
ไล่เป็นตัวเบิ่งจะหน่อย
ไปเบิ่ง
ดับโตที่ดับ
ไล่เลขดับอ่ะ
เลข
นะครับ
ไล่เลขดับ
ดับเนี่ย
1 2 1 2 3 4 4ตัวครับ
เลขดับ
มีตัวอย่างเนี่ยพอโปรยรอบนะ
เลขดับ
เลขดับมี83
เลขดับ มี83ดับ
4 47ก็ดับ
47ก็ดับ
14ก็ดับ
14ก็ดับ14 ก็ดับ
กับ 50
โอ้14ก็ดับ
ครับ
โอ้ยดับตรงๆกับเลขดัง
ถ้าเลขบ้านจอมสีให้8 816ก็ยังมันเป็นถือเลขดับพอดี16บ่ออกผมมาน่ะ
อืม
<laughs> งวด
แล้ว
อันนี้พ่อมั่นใจเนาะครับว่าบ่ออก16บ่ออก
มั่นใจ
16บ่ออกบ่ออกอีหลีออก11งวดนั่น
ครับ
เพิ่นให้816บ่ถือเลยว่ามันถือเลขดับผม
แล้วงวดนี้14 14ที่ได้เมื่อกี้นี่9สดๆดับบ่ตรงเลขดับบ่
ครับ ถือตรงกับเลขดับครับนี่
14นะ
ครับ
1441 914
1441 เป็นเลขดับงวดนี้เนาะ
ครับ
ดับงวดนี้อีก
ครับ ดับงวดนี้อีกเพราะว่ามัน3ติดดากเด้3มันออกหลักหน่วย
อ๋อนะโอ้โหเนี่ยไม่ได้ลอกใครมาแน่นอนเด้อนี่
บ่ได้ลอกใครเลย
เลขดังยังว่าหลวงพ่อยันตะวันดับ
ได้เลขดับ <laughs> สูตรนี่ผิดก็ผิดหน่อย
มื้อนี้ได้มา
เลขดับก็ได้
พิษก็พิษหน่อยพอ
ครับ ปีหนึ่งสิมีอยู่สองงวดอย่างหลาย
ปีหนึ่งนะ
<laughs> ครับเลขดับเนี่ย
แต่ปีนี้นี่ยังบ่เคยผิดเป็นบ่พ่อ
ผิดมางวดหนึ่ง94
โอ้ผิดงวด94เป็นเลขดับแต่ออก
มันออกลางเท่านั้นล่ะ
อ๋อครับ
มันดับบ่อยู่ตารางบนเนี่ยดับอยู่เลย
โอ้แม่นธรรมดา
เลขดับก็คือมี38 47 50 41ไม่มื้อนี้แห่งได้ตัวใดมาเมื่อกี้เด้อครับ
3
เห็นบ่
ที่ดอนปูตามมาได้มาเมื่อกี้ครับ941
38
ได้41มาครับ
941
เออ
9 9 94บ่ดับว่าอัน14กับ41ดับ
โอ้
โอ
ครับโ
้
ลอง
อ้
41
เบิ่งหันว่าบ่นั่นก็ หันบ่เสียก็ซื้อรถ <laughs> ก็
อ๋อ
ส่วน
มักไผมักมันคือว่าล่ะว่าดับไผดับมันมันก็ดับ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอทิ้นมั่นใจเลขพอทิ้นเนาะ
ก็บอกกันว่าล่ะ ครับ
ตัวเลขก็คือตัวเก่านะครับก็ ให้เบิ่งอันเก่านี่แหละครับตัวเลขนะครับคือตัวเก่านะครับตัวเลขงวด
ตัวเก่าพ่อได้เขียนไว้บ่
บ่ได้เขียนบ่
ตัวเก่า
มี
ตัวเก่าอยู่ไส
โอ้ตัวเก่า
นี่ครับ
จัก
งวดวันที่
ไปแล้วตัวเก่า
นำมันบ่
โอ
16 ตุ
มีอยู่
้
ลาคม2563ครับพอทิ้นยืนยันตัวนี้คือเก่าตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนนะครับ
บ่ได้เปลี่ยนน่ะ
ส่วนตัวดับนั่นก็ยังที่บอกไปนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้นะครับเด้อ
บวกเขาเจ้าได้ว่า
มีเลขดับของทินเนอร์เนี่ยลืมนะครับคุณผู้ชมเนี่ยตรงกับเลขดังซะด้วยเนาะ41 50แล้วก็ 05แล้วก็ 47 38ว่าเลขดับนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เรา มี FC เนาะครับ บางคนอยากได้สูตรอันนี้พอทิ้นบ่ให้เนาะครับเนาะเป็นสูตรส่วนตัวเนาะ
ว่าจะให้กันได้เหรอ
ไปไหนเนาะครับเพราะว่า
ครับก็ จังใดก็รอติดตาม
นี่เราสูตรคำนวณของพ่อทิน อยากจะรู้ว่ายืนยันของพ่อทินนี่ เลขสูตรคำนวณพ่อทินวันนี้ยืนยันอีกรอบนะครับ เลขตัวนี้เลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
ตัวเดิมเลย
ตัวเดิมเลยใช่ไหมครับคุณพ่อเลขอะไรบ้างครับ
6 6 6 4
6 6 4
4 6
4 6 6 4
6 9 6 6 9
9 6 6 9
อันนี้ 9 4
9 4
9 1 9 0
9 1 9 0เลขของพ่อมีแค่นี้ แต่เลขพ่อทินชอบที่สุดคือ
ครับ 96ครับ
96
669
669 หรือ 96 นี่พ่อทินชอบที่สุด
ครับ
เลขดับอีกรอบพ่อทินเลขดับที่ไม่น่าจะมา
50
50 05
05 83
83 38
38 14
14 14
41
41
ครับ
ตรงกับเลขดังเลยนะแต่ว่าพ่อทินมาเลขดับครับโอ้จงใช้วิจารณญาณกัน
ครับ แต่งวดก่อนนี่บ้านโจมศรีให้8 8 6 1ไม่ออกเลยมันถือเลขดับ
มันถึงเลขดับก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ครับ ไม่เข้าเหมือนกัน
ครับโอ้น่าสนใจมากครับนี่จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เลขพ่อทินนะครับตามถึงที่แล้ว
ครับ
ยืนยันชัดเจนนะพ่อทินไม่มีโทรศัพท์
ครับ
ไม่มีโทรศัพท์แน่นอนเนาะ
มีแต่โทรศัพท์แฟน
นั่นแหละครับไม่สามารถที่จะให้ได้แล้วแฟนอาจจะ รับไม่หวั่นไม่ไหวเนาะ
ครับ
ครับสาธุสาธุ